สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับ ออย NTB Home ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ออยจะพามาเยี่ยมชมโครงการพฤกษา สิบหก บางใหญ่นะคะทำเลที่ตั้งของโครงการตั้งอยู่บนถนนบางใหญ่บางคูลัดหรือซอยกันตนานั่นเองค่ะ สามารถเดินทางเข้าออกได้หลายเส้นทางนะคะ ได้แก่เส้นถนนกาญจนาภิเษกถนนรัตนาธิเบศร์ค่ะ การเดินทางสะดวกสบายนะคะ อยู่ใกล้ทางด่วนและรถไฟฟ้าสายสีม่วงค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกโดยรอบนะคะ ก็ได้แก่เซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกต โลตัสพลัสมอลล์พระรามห้า โรงพยาบาลบางใหญ่ และโรงพยาบาลเกษมราษฎร์เป็นต้นค่ะสำหรับหลังนี้นะคะ พื้นที่ใช้สอย ยี่สิบสามจุดเก้า ตารางวา เป็นฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ที่จอดรถค่ะ เป็นบ้านแปลงมุมนะคะ จะเห็นได้ว่าหลังนี้ยังเหลือพื้นที่ใช้สอยข้างบ้านด้วยค่ะ และก็เช่นเคยนะคะ ในส่วนแรกส่วนของโรงรถ เราก็ได้ทำการต่อเติมหลังคาปูกระเบื้องกันลื่น หลอดไฟเปลี่ยนเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี ไว้ให้พร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในบ้านกันต่อเลยนะคะ และนี่ก็เป็นส่วนของห้องโถงนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีประตูหน้าต่างค่อนข้างหลายบานนะคะ สามารถเปิดรับแสงรับลมธรรมชาติได้ทำให้ไม่รู้สึกอึดอัดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องน้ำกันนะคะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ เราก็ได้เปลี่ยนสุขภัณฑ์ไว้ใหม่หมดเรียบร้อยแล้ว ปูกระเบื้องจนถึงเพดาน ปูกระเบื้องพื้นกันลื่นไว้ให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องครัวกันต่อนะคะ และนี่ก็เป็นในส่วนของห้องครัวนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าครัวมีขนาดค่อนข้างกว้างเลยค่ะ เราก็ได้ทำการก่อเคาน์เตอร์นะคะ ติดตั้งซิงค์ล้างจาน และปูกระเบื้องกันเปื้อนไว้ให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมในส่วนของชั้นสองกันต่อนะคะ เอาละค่ะ และเราก็มาอยู่ในส่วนของชั้นสองของบ้านกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมห้องนอนห้องที่หนึ่งกันเลยค่ะ ในส่วนของห้องแรกนะคะ จะอยู่โซนด้านหน้าของบ้านนะคะ สามารถวางเตียง สาม ฟุตถึง ห้า ฟุตได้ ตกแต่งได้ตามใจผู้อยู่อาศัยเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมห้องนอนห้องที่สองกันค่ะ ในส่วนของห้องนอนห้องที่สองนะคะ ก็จะเป็นห้อง master ห้องนี้ก็จะอยู่โซนด้านหน้าของบ้านเช่นกันนะคะ สามารถวางเตียง หก ฟุตได้ค่ะ โต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เสื้อผ้า ตกแต่งได้ตามสไตล์ผู้อยู่อาศัยเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราไปชมห้องนอนห้องที่สามกันนะคะ ในส่วนของห้องนอนห้องที่สามนะคะ สามารถดัดแปลงตกแต่งเป็นห้องแต่งตัวห้องพระห้องทำงานได้ตามความสะดวกเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนห้องสุดท้ายกันค่ะ ในส่วนของห้องสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ เราก็ได้เปลี่ยนสุขภัณฑ์ไว้ใหม่เรียบร้อยแล้ว ปูกระเบื้องถึงเพดาน ปูกระเบื้องกันลื่นไว้ให้ใช้พร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วเช่นกันค่ะ เอาละค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการพาเยี่ยมชมโครงการพฤกษา สิบหก นะคะ ถ้าหากท่านใดสนใจอยากทราบข้อมูลและรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อได้ตามคอนแทคด้านล่างนี้เลยค่ะ ซึ่งออยดูแลตั้งแต่เรื่องการขอสินเชื่อไปจนวันโอนกรรมสิทธิ์ณกรมที่ดินให้เรียบร้อยเลยค่ะสำหรับวันนี้ออยต้องขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าออยจะพาไปเยี่ยมชมโครงการไหน ฝากติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สนใจติดต่อ NTB Home ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า หก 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 สอง สาม หรือแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น ที บี Home นะคะ